มณฑปพระกยาสนานหรือในตำราราชาภิเษกครั้งกรุงศรีอยุธยา เรียกโรงพระกยาสนานนี้มีคำพรรณนาว่า เป็นพระมณฑปประดับนาคสะดุ้ง มีเฟื่องอุบะจำปาเงินรายรอบ และอุบะจำปาทองที่กลางฝักบัวที่หลังสหัสธาราคือน้ำสง ในพระมณฑปตั้งตั่งไม้อุทุมพรหรือตั่งไม้มะเดื่อหุ้มผ้าขาว เมื่อเสด็จพระราชดำเนินมาประทับแล้วเจ้าพนักงานไขสหัสธาราคือน้ำปัญจมหานทีน้ำจากแม่น้ำสำคัญ5สายในราชอาณาจักรไทย และจากสระโบราณสุพรรณบุรี แล้วจึงรับการถวายน้ำจากสมเด็จพระสังฆราชพระบรมวงศานุวงศ์ พระยาโหราธิบดีพระราชครูพราหมณ์ แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปประทับพระที่นั่งอัฐทิศ รับน้ำอภิเษกซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริว่า รดน้ำเหมือนกันแต่คงเข้าใจผิดจึงทำรวมไว้ด้วย กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย